เอาละฮะคุณผู้ชมครับพอดีว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะทางผ่านก่อนที่เราจะไปร้านจกแซบของ เอ่อเพื่อนผมนะฮะก็เอ่อเจอ วัดหนึ่งครับเป็นวัดที่สวยมากๆครับเป็นวัดที่ มีสถาปัตยกรรมเกี่ยวกับเรื่องราวของ หนุมานใช่ไหมฮะมีหนุมานเป็นซุ้มเลยนะฮะลอดซุ้มเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอะไรที่ Amazing เหมือนกันนะฮะ ก่อนจะไปกินส้มตำแวะทำบุญ <laughs> นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อแล้วกันนะครับไปที่ร้านจกแซบไป
วัดคุ้งท่าเลานะฮะวัดนี้มีไฮไลท์ก็คือซุ้มประตูทางเข้าครับเป็นรูปหนุมานอ้าปากนะครับประดับกระจกสีสวยสะดุดตาเมื่อเดินผ่านปากหนุมานเข้าไปในวัดครับก็จะเจอยักษ์ไมยราบครับแล้วก็ประติมากรรมอื่นๆที่นำเอาตำนานเมืองลพบุรีครับเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์นะฮะมาประยุกต์ในการสร้างโอ้โหว้าวจริงๆครับนอกจากนี้นะครับวัดยังมีตลาดน้ำบางขามครับโดยทางวัดแล้วก็ชาวบ้านอำเภอบ้านหมี่นะฮะร่วมมือกันก่อตั้งตลาดน้ำบางขามขึ้นมาครับเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนให้มีรายได้สินค้าส่วนใหญ่ก็เป็นผลิตผลของชาวบ้านแล้วก็อาหารคาวหวานหน้าตาน่ากินมากครับทั้งผัดไทยหอยทอดก๋วยเตี๋ยวเรือไก่ย่างส้มตำทอดมันหัวปลีข้าวโพดปิ้งขนมไทยผลไม้น้ำสมุนไพรต่างๆก็มานะครับพร้อมของใช้ของฝากอีกมากมายเลยฮะยังไม่หมดนะฮะที่นี่ยังมีบริการล่องเรือเที่ยวชมแม่น้ำบางขามครับซึ่งเป็นเรือโดยสารขนาดใหญ่สิบห้าที่นั่งครับนั่งฟินฟินสบายสบายชิลๆรับลมเย็นได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนตามสองฝั่งคลองนะฮะใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวบรรยากาศดีๆมีของกินอร่อยๆแบบนี้นะครับมีมุมถ่ายรูปสวยๆแถมยังได้ทำบุญด้วยนะครับวัดคุ้งท่าเลาฮะแล้วก็ตลาดน้ำบางขามก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะเสียดายครับวันนี้ที่ผมมีเวลาน้อยมากครับก็เลยไม่ได้ล่องเรือชมตลาดน้ำบางขามแต่ถ้าเกิดผมมารอบหน้านะครับรับรองว่าไม่พลาดอย่างแน่นอน
เอาละฮะตอนนี้เราถึงร้านจกแซ่บที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปอิ่มอร่อยกันนะฮะว่ามีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างไปเดี๋ยวเราไปชิมกันร้านจกแซ่บเนี่ยมาง่ายครับไม่ยากเลยเดี๋ยวไป ดูในช่วงท้ายๆรายการแล้วกันเราจะบอกแผนที่อีกทีหนึ่งนะครับ ตอบรับดิ ถ่ายแล้ว
ซื้อถ่ายได้เดี๋ยวมันสั่งมาถ้ามีลูกค้าสั่งมันต้องซื้อมา
อันนี้คือ ลาบลาบก็ไอ้อะไรกันนะก้อยก้อยตับ นี่ฮะก้อยตับ